เมื่อเร็วๆนี้ครับอาจารย์อดัม แบรดชอว์ครูสอนภาษาอังกฤษและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียหลังจากที่หายหน้าหายตาไปเกือบ 1 ปี โดยเปิดเผยว่าเหตุผลสำคัญที่เขาหยุดทำคอนเทนต์และหายไปจากโลกออนไลน์นั้นมาจากการยุติชีวิตคู่กับภรรยา ซึ่งเป็นเหตุผลที่เขาอธิบายว่าเป็นมรสุมชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเลยล่ะครับ ในข้อความเปิดใจของอาจารย์อดัมเขาเล่าว่าการเลิกราครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งคู่พยายามอย่างหนักที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ และต่อสู้เพื่อรักษาครอบครัวและลูกๆเอาไว้ แต่เมื่อความขัดแย้งและปัญหาที่ยืดเยื้อมาจนถึงจุดที่เข้ากันไม่ได้ ทั้งสองฝ่ายจึงไปต่อไม่ไหว ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจอย่างมากจนถึงขั้นหมดไฟในการทำงานทำให้เขาเนี่ยต้องพักการทำคอนเทนต์สอนภาษาอังกฤษ เพื่อเยียวยาตัวเองครับ อาจารย์อดัมยังเล่าว่าในช่วงเวลาที่หายไปเขาไปโฟกัสกับการเรียนรู้ด้านอสังหาริมทรัพย์ ในต่างประเทศกับครอบครัว และพยายามดูแลร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงขึ้น พร้อมประกาศว่าตอนนี้เขาพร้อมจะกลับมาทำคอนเทนต์ให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอีกครั้ง โดยเขายังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเป็นพันธมิตรในการเลี้ยงลูก มากกว่าการเป็นคู่รักหลังจากการเลิกลา หลังจากที่อาจารย์อดัมออกมาเปิดใจก็เกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ตามมา โดยอดีตภรรยาเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว เพื่อชี้แจงและตอบโต้ข้อมูลที่ถูกตีความผิดในสังคม ในโพสต์ของเธอครับระบุว่าเธอเป็นฝ่ายที่ถูกอดีตสามีฟ้องหย่า และไม่ได้เป็นฝ่ายขอเลิกก่อนอย่างที่บางคนเข้าใจ ซึ่งทำให้เธอเนี่ยจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดทางด้านชีวิตส่วนตัว ครอบครัวและภาพลักษณ์จากการถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นฝ่ายผิดในความสัมพันธ์ นอกจากนี้ครับคุณเตยยังชี้แจงถึงประเด็นดราม่าว่า move on ไว โดยยืนยันว่าข่าวลือเรื่องการนอกใจนั้นไม่เป็นความจริงครับ พร้อมเล่าเรื่องราวส่วนตัวว่าในช่วงเวลาหลังจากการหย่าร้างเนี่ยเธอไม่มีบ้าน ไม่มีเงิน ไม่มีเครดิต และจะต้องรับผิดชอบดูแลชีวิตตัวเองและลูกๆ โดยที่ไม่มีอะไรเลยครับ ซึ่งช่วงเวลานั้นมีชายคนใหม่เข้ามาดูแลชีวิตของเธอและลูกๆ ในช่วงที่เธอตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากที่สุด คุณเตยกล่าวว่าเธอไม่อยากเปิดเผยรายละเอียดทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวและมีหลายมุมที่ซับซ้อน พร้อมทั้งขอบคุณเพื่อนและผู้ที่เข้าใจและให้กำลังใจเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบาก สรุปง่ายๆครับอาจารย์อดัมเนี่ยได้เล่าถึงสาเหตุที่หายไปจากโลกออนไลน์ว่าเป็นผลมาจากการเลิกลา และความยากลำบากทางจิตใจที่ตามมา รวมไปถึงผลกระทบต่อการกระทำของเขาในช่วงที่ผ่านมา แต่เขาก็บอกว่าขณะนี้พร้อมกลับมาทำคอนเทนต์และโฟกัสที่บทบาทของตัวเองในฐานะพาร์ทเนอร์ในการเลี้ยงลูกๆ ขณะที่ฝ่ายอดีตภรรยาคุณเตยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อชี้แจงมุมมองของเธอว่าการเลิกลาไม่ใช่สิ่งที่เธอเลือกเอง และเธอได้เผชิญกับผลกระทบหลายด้านจากการหย่าร้าง รวมทั้งตอบโต้ข่าวลือเกี่ยวกับพฤติกรรมของเธอในปัจจุบันด้วยล่ะครับ